น้องหมาโชชิเนกำลังปฏิบัติหน้าที่ก็ได้กลิ่นของระเบิด มันเห่าเสียงดังทันทีขัดจังหวะการพูดของนายกเทศมนตรี จู่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตระหนักถึงอันตราย เลยปล่อยสุนัขออกไปค้นหา โชชิเนกระโดดขึ้นแท่นอย่างรวดเร็ว แล้วเห่านายกเทศมนตรีนายกเทศมนตรีตกใจเล็กน้อย ให้ผู้คุ้มกันนำโชชิเนอาออกไปทันที ที่เกิดเหตุกลายเป็นความโกลาหล จากนั้นทีมพิเศษก็มาถึงที่เกิดเหตุตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านการกำจัดระเบิดได้เริ่มค้นหาระเบิด ระเบิดสามารถระเบิดได้ทุกเมื่อ ทุกคนเงียบไม่กล้าขยับ ผู้เชี่ยวชาญก็กลัวจนเหงื่อออก พวกเขาเปิดกล่องออกอย่างระมัดระวัง ค่อยๆหยิบระเบิดจากข้างใน นั่นคือเนื้อรมควันที่หมดอายุ ทุกคนสดชื่นดั่งดอกไม้ ตอนนี้หัวหน้าตำรวจโกรธมาก บอกให้ปล่อยหมาตัวนั้นไปให้พ้น แบบนี้โชชิเนเพิ่งเคาะชามข้าวของตัวเองทิ้ง มันล้มเหลวออกไปข้างนอกสุนัขต้าหนวดข้างเกดูถูกมันเช่นกัน โชชิเนมองทุกคนแล้ว เดินจากไปอย่างไม่เต็มใจ สุนัขที่ได้รับชัยชนะมากมาย จู่ๆก็กลายเป็นสุนัขเร่ร่อน มันไม่รู้ว่าควรจะไปที่ไหนต่อไป ทันใดนั้นพ่อค้าสุนัขก็อุ้มมันไป จากนั้นก็เอามันใส่กรงเหล็ก วันนั้นมีคนเอามันมาวางไว้บนโต๊ะ ตอนนี้โชชิเนเห็นบางสิ่งผิดปกติ ปรากฏว่ามีหมอคนแคระไซมอนต้องการดัดแปลงพันธุกรรมสุนัข ในฐานะที่เป็นสุนัขต้าหนวดแน่นอนว่ามันไม่ยอมเป็นหนูทดลอง มันพุ่งไปตรงหน้าไซมอนพ่นน้ำลายใส่ แล้วรีบออกจากห้องแลบ มันทำให้ห้องแลบวุ่นวายไปหมด ไซมอนและมาโยพยายามอย่างสุดกำลัง ในที่สุดก็จับโชชิเนได้ ตอนนี้โชชิเนรีบกระโดดไปที่ชั้นวาง แป๊บเดียวมันก็ล้มลง ยาที่ไซมอนเพียรค้นคว้า ทันใดนั้นทุกอย่างก็ตกอยู่บนตัวของโชชิเน มันทำให้น้ำยาทั้งหมดบนร่างกายออก ทันใดนั้นทั้งตัวของมันก็มีประจุไฟฟ้า ไซมอนรู้สึกว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดี กดปุ่มล็อกประตูทันที แต่โชชิเนก็พุ่งทะลุกระจกไปมันวิ่งไปที่ถนนใหญ่จู่ๆก็รู้สึกหิว มันเลยวิ่งไปที่กองขยะ หาของกินแก้หิว จู่ๆก็มีสุนัขดุสามตัวอยู่ข้างหน้ามัน หัวหน้าบอกว่านี่คืออาณาเขตของพวกฉัน อยากกินนอนที่นี่ต้องเสียค่าประกัน ตอนนี้โชชิเนไม่รู้ว่าตัวเองมีพลังวิเศษ มันกลัวและวิ่งสั่นหางออกไป โชคไม่ดีโดนรถที่วิ่งมาชน แต่คนขับรีบลงมาเช็ค พบว่าสุนัขไม่เป็นอะไรชายคนนั้นพบว่าโชชิเนน่ารักจึงพามันไปด้วย กลับถึงบ้านในที่สุดโชชิเนก็นอนหลับฝันดี ในความฝันร่างกายของมันค่อยๆเปลี่ยนไป ตื่นเช้ามามันก็ทนไม่ไหว มันเปิดตู้คาบอาหารขึ้นมาหนึ่งกระป๋อง ผลก็คือไม่ระวังเลยพุ่งออกมาทั้งสองข้าง อาหารกระเด็นไปทั่วผนัง โชชิเนไม่รู้ว่ามันคืออะไร แค่ต้องกินให้อิ่มก็พอ โชชิเนกินอิ่มแล้วก็รู้สึกเบื่อ มันเลยคลานเข้าไปใต้โซฟาเพื่อหาลูกบอลมาเล่น วินาทีต่อมา
这是
ตอนนี้แจ็คกลับมาจากโรงเรียน ฉากตรงหน้าทำให้เขาตกใจ แจ็คถามโชชิเนว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่คิดว่าโชชิเนจะเปิดปากพูดได้ ไม่ฉันไม่ได้ทำ
这条狗。
สุนัขตัวนี้ไม่ธรรมดา มันนั่งบนเก้าอี้มองสาวสวย ขณะนั้นมันได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือของหญิงสาว จากที่ที่ไกลมาก โชชิเนได้ยินแล้วรีบไป ไม่นานหลังจากนั้น มันไปที่ถนนใหญ่ โชชิเนยิ่งวิ่งยิ่งเร็วขึ้นเหมือนมันกำลังบินไป มันผ่านรถคันหนึ่งไปอีกคันหนึ่งอย่างรวดเร็ว แต่ตอนนี้นี้มีรถมา โชชิเนลบไม่ทันจึงโดนชน แต่การชนทำให้โชชิเนยิ่งบินเร็วขึ้น แบบนั้นโชชิเนจึงโต้กลับจอมวายร้ายทั้งสองได้อย่างรวดเร็ว จากนั้นก็รีบหนีไป หลังจากเรื่องนี้แจ็คพูดกับโชชิเน แกมีพลังวิเศษแบบนั้น ควรเป็นผู้คุ้มกันปกป้องเมือง เพื่อให้สุนัขมีเกียรติมากขึ้น แจ็คยังช่วยมันทำเกราะ Super Dog อีกด้วย ใส่เสื้อตัวนี้ทำให้มันโดดเด่นจากสุนัขตัวอื่นๆ นับแต่นั้นมามันทำความดีไปตามทางความยุติธรรม ร้านเครื่องประดับถูกขโมย โชชิเนแค่เพียงการเคลื่อนไหวเบา ก็ล้มล้างพวกโจรได้ ทำให้เพื่อนร่วมทีมหนีไปด้วยความกลัว รถเสียการควบคุมบนท้องถนนโชชิเนยึดแถบป้องกัน แล้วทำให้รถหยุด เห็นบ้านถูกไฟไหม้โชชิเนก็เสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยแมว วางมันไว้ในที่ปลอดภัย วิญญาณในการทำความดีของโชชิเนได้รับความสนใจจากหนังสือพิมพ์หลายฉบับ พวกเขายังช่วยมาสร้างชื่อเจ๋งๆอีกด้วย Underdog นายกเทศมนตรีเพื่อขอบคุณมันได้กำหนดวันที่อุทิศให้กับมัน เห็นว่าโชชิเนกอไลปนวีรบุรุษของมนุษยชาติ น้องหมาแมรี่ที่ไม่เคยสนใจโชชิเนเลย ตอนนี้แอบชอบมันนิดหนึ่ง โชชิเนบอกแมรี่ว่าตราบใดที่เธอร้องขอความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะที่ไหนเวลาใด ผมจะปรากฏตัวอยู่ข้างคุณเสมอ คืนนั้นแมรี่จึงลองเรียกโชชิเนดู แน่นอนว่าโชชิเนมาจริงๆ และพาแมรี่บินขึ้นไปในอากาศ ให้แมรี่ใช้เวลาในค่ำคืนที่ลืมไม่ลง อิทธิพลของโชชิเนเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ดึงดูดความสนใจของไซมอนได้อย่างรวดเร็ว เพื่อเอาพลังบนตัวโชชิเนกอลับคืนมา เขาให้ลูกน้องปลอมตัวเป็นหญิงชราอยู่บ้านหลังถัดไป คราวนี้ดึงดูดโชชิเนได้จริงๆ เมื่อโชชิเนช่วยหญิงชราเขาก็พบว่าแผนของตัวเองชนะ ผู้ชายใส่ปลอกคอและอยากจับมันไป แต่เชือกเส้นเดียวจะจับมันได้อย่างไร โชชิเนวิ่งเหมือนบินทำให้คนนั้นถลายไปบนถนน ไม่มีใครรู้ว่าเขาถูกลากไปนานแค่ไหน จนกระทั่งเชือกขาดโชชิเนก็หยุด ลูกน้องที่โชคร้ายกลับมาหาไซมอน เมื่อไซมอนได้ยินว่าจับโชชิเนไม่ได้ก็โกรธมาก ทำให้โชชิเนมาที่ประตูองค์ เขาจับพ่อของแจ็คขู่สุนัขให้มาปรากฏตัว โชชิเนทางนี้เมื่อทราบข่าว รีบพาแจ็คไปช่วยพ่อ เพื่อความปลอดภัยของพ่อ โชชิเนพูดกับไซมอน มันสมัครใจมอบพลังวิเศษของตัวเองคืนให้กับไซมอน มันเลยไม่ลังเลที่จะกินยาตัวนั้น พลังวิเศษก็ค่อยๆหายไป แต่ตอนนี้ไซมอนมีแผนการที่ใหญ่กว่า เพื่อให้แผนการดำเนินไปอย่างราบรื่น ไซมอนหักหลังและล็อกแจ็คไว้ แล้วทำยาพลังวิเศษใหม่สามเม็ด แบ่งให้สุนัขดูสามตัว สุนัขที่ดุร้ายก็กลายเป็นสุนัขที่มีพลังหลังจากกินยา ไซมอนวางแผนมานานแล้ว ในที่สุดเขาก็โผล่ออกมา มองนี้สิ ด็อกเตอร์กำลังให้ยาสุนัข ทันใดนั้นก็ทำให้พวกมันมีพลังวิเศษ วันนั้นไซมอนพาหมาสามตัวไปที่สำนักงานเมือง ผูกมัดนายกเทศมนตรี ต้องการให้นายกเทศมนตรีมอบเงินล้านให้ตัวเอง แถมยังขู่ว่าถ้าไม่ให้เงิน จะทำให้เมืองกลายเป็นทะเลควัน นายกเทศมนตรีตกลงเพื่อความปลอดภัยของประชาชน อีกด้านหนึ่งพ่อและแจ็คถูกไซมอนจับขัง แก้มัดได้นำโชชิเน ไปช่วยเหลือหน่วยงานราชการอย่างรวดเร็ว แม้ว่าตอนนี้โชชิเนะจะไม่มีพลังวิเศษแล้วก็ตาม แต่การดมกลิ่นของมันยังดีมาก มันได้กลิ่นระเบิดที่ศาลากลางอย่างรวดเร็ว มันไม่กลัวอันตรายวิ่งเข้าไปข้างใน โชชิเนะเข้าไปในรูระบายอากาศ ตามท่อไปยังห้องโถงใหญ่ ทันใดนั้นมันก็เลื่อนตกลงพื้น และตกลงบนลูกโลกจำลอง มันพยายามรักษาสมดุลของมัน อยู่บนลูกโลกจำลอง ไม่คาดคิดว่าตอนนี้ลูกโลกจำลองหมุนออกไปโดนนายกเทศมนตรีทำให้เขาหมดสติ โชชิเนะฉวยโอกาสผลักไซมอนล้มลง เม็ดยาในกระเป๋าเขาหลุดออกมา โชชิเนะกินยาและฟื้นพลังวิเศษ ตอนนี้ไซมอนสั่งให้สุนัขทั้งสามโจมตี แม้จะมีพลังวิเศษ แต่โชชิเนะสู้สุนัขทั้งสามตัวไม่ได้ มันจึงพยายามโน้มน้าวพวกนั้น มันคอยให้คำแนะนำตอนนี้กลับตัวยังทัน แน่นอนว่าสุนัขทั้งสามตัวก็รู้สึกตัว ตัดสินใจเป็นพันธมิตรกับโชชิเนะเพื่อปราบไซมอน ไซมอนเห็นแบบนั้นก็ไม่รู้จะทำอะไร จึงกดปุ่มควบคุม ระเบิดนับถอยหลังอย่างรวดเร็ว ภายใต้การประสานงานของสุนัขสี่ตัว ในที่สุดไซมอนก็ได้รับการลงโทษอย่างเหมาะสม และนายกเทศมนตรีก็ถูกช่วยได้สำเร็จเช่นกัน แต่อันตรายยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ระเบิดกำลังจะระเบิด โชชิเนะกระโดดขึ้นไปบนยอดตึก ใช้ความเร็วที่เร็วที่สุดถือระเบิด วิ่งไปที่ดินแดนที่ไม่มีคนและเสี่ยงชีวิตเพื่อขุด มันนำระเบิดไปที่ด้านล่างของโลก พอวางระเบิดลงไปมันก็ระเบิด
就这样。
โชชิเนะทิ้งรูไว้บนพื้น แจ็ครีบมาเช็ค เขากอดโชชิเนะไว้ในอ้อมแขน ตอนนี้โชชิเนะไม่ขยับ เขาคิดว่าโชชิเนะทิ้งเขาไปแล้ว จึงเศร้ามาก ตอนนี้เปลือกตาของโชชิเนะขยับ ในที่สุดมันก็ตื่นขึ้น มันบินขึ้นไปบนอากาศอีกครั้ง สานต่อภารกิจปกป้องเมือง